คลั่งรักเกิ๊น นนกุล หยอดหวานสุดพลังหลัง แอฟ เปิดปากเผยความสัมพันธ์ หวานเจี๊ยบ นนกุลชานนท์โพสต์คลิปอวดมุมน่ารักพร้อมยอดหวานคิดถึงมากที่สุดหลัง แอฟทักษอร เปิดปากเผยความสัมพันธ์แซวสนั่นคิดถึงใครหนอ เรียกได้ว่าหลังจากที่เปิดปากเอ่ยถึงความสัมพันธ์กันทั้งสองฝั่งแล้วนั้นพระเอกหนุ่ม นนกุลชานนท์ และนางเอกสาวรุ่นพี่อย่าง แอฟทักษอร ภักสุขเจริญ ก็มักจะถูกจับตามองค์ความเคลื่อนไหว และไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะแจกจ่ายความออร่าความน่ารักดีต่อใจมาให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่ต่อเนื่อง อย่างล่าสุด วันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 นนกุล ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่แซวสนั่นช่องคอมเมนต์อีกแล้ว หลังจากที่ได้แชร์ cover เพลงคลิปจาก TikTok มายังอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า คิดถึงมากที่สุด Missing you the most ซึ่งหลังจากที่หนุ่มนนท์ได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์แซวกันสนั่น เช่น ฟังสัมภาษณ์คุณแอฟสองรอบ อยากบอกว่าดีใจกับนนท์ด้วยนะคะ หัวหน้าแก๊งคนโสด in love ซะแล้ว so CUTEEEE คิดถึงใครเนาะขอบคุณที่คิดถึงค่ะ ขอโมเม ฮั่นแน่คิดถึงคนนี้ใช่ไหม อีโมจิแอปเปิลชานนท์หวานร้อยของไทรตรีมเดียวกันซะด้วยงุยงุย ได้ยินคุณแอปสามแล้วชัดเจนเหมือนนนกุลเลยก็ขอแสดงความยินดีได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ขอให้ครองรักกันตลอดไปเพราะทั้งสองคนคือคู่ที่เหมาะสมกันมากๆค่ะ คิดถึงใครนอโอ้ยห้ามตัวเองไม่ให้แซวไม่ได้เลย คิดถึงใครค่ะ หรือว่าคิดถึงคนนี้ AFF ขีดล่างเท็กซาออน ชานนท์หวานร้อย นนกุลผู้คลั่งรัก และอื่นๆ